เมื่อคืนที่ผ่านมาโจเซฟ บอโรซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่อาวุโสของสหภาพยุโรปได้ระบุระหว่างการแถลงข่าวว่าเรากำลังเข้าสู่สถานการณ์ สงครามใหญ่ ยังไม่ถึงแต่ว่ากำลังเดินทางไปถึงจุดนั้นนะคะ และอีกสัญญาณหนึ่งที่ออกมาก็คือจากทางสหรัฐกังวลมากนะคะเดี๋ยวจะมีการให้สัมภาษณ์ของประธานาธิบดีโจไบเดนแต่ว่าข้อมูลในขณะนี้ก็คือการที่สหรัฐตัดสินใจเพิ่มกำลัง ทั้งทางการทหารแล้วก็ยุทโธปกรณ์ไปที่ตะวันออกกลางนะคะจำนวนทหารยังไม่ออกมาว่าจะเพิ่มเท่าไหร่แต่ว่าที่ประกาศอย่าง เป็นการภายในแล้วเนี่ยก็คือการส่งกองเรือบรรทุกเครื่องบินอีกฝูงมุ่งหน้ามาที่ตะวันออกกลางนะคะ เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมามีรายงานค่ะว่าสหรัฐส่งเรือบรรทุกเครื่องบิน USS Harry Truman เข้าเสริมโดยกำลังออกจากนอร์ฟโฟล์กในรัฐเวอร์จิเนียของสหรัฐเพื่อมุ่งหน้าเข้าสู่ทะเลแดง โดยนอกจาก USS Harry Truman แล้วก็ยังมีเรือ USS Gettysburg นะคะซึ่งเป็นเรือลาดตระเวนติดขีปนาวุธนำวิถีคลาสสิกคอนเดโรกามาด้วย ในฝูงยังมี USS Stout USS Jason Dunham ซึ่งเป็นเรือพิฆาตติดขีปนาวุธนำวิถีคลาสอาร์ลีเบิร์กจำนวน2ลำมาด้วยนะคะ นี่คือฝูงเรือฝูงใหม่ที่กำลังเดินทางมาตะวันออกกลางก่อนหน้านี้นะคะก่อนหน้านี้สหรัฐมีเต็มพิกัดอยู่แล้วในตะวันออกกลางนะคะเราไปดูอีกรอบหนึ่งว่าก่อนหน้านี้ ก่อนการมาถึงของ USS Harry Truman เนี่ยสหรัฐเอาเรืออะไรมาไว้บ้างที่นี่ ตอนนี้สหรัฐมีกองเรือ7กองประจำการอยู่รอบน่านน้ำในตะวันออกกลางนะคะในเมดิเตอร์เรเนียนหรือว่าทางซ้ายของแผนที่มีกองเรือ USS Wasp 3 ลำแล้วก็กองเรือในพื้นที่ซึ่งปกติอยู่แถวนั้นอยู่แล้วเนี่ย2ลำ ถัดมาทางใต้ไซปรัสแล้วก็ทางตอนเหนือของอียิปต์มีเรือพิฆาต2ลำจากกองเรือที่6นะคะกองเรือที่6ก็จะดูแลตะวันออกกลางโดยเฉพาะ ถัดมาทางขวาของแผนที่บริเวณอ่าวเปอร์เซียติดน่านน้ำอิหร่านบาเรนกาตาร์สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์แถวนั้นมีเรือ6ลำมาจากกองเรือซึ่งประจำการอยู่แล้วเนี่ย2ลำนะคะกองเรือที่ประจำการในท้องที่เรียกว่า AOR นะคะ แล้วก็จะมีกองเรือกองบัญชาการกลางของกองทัพเรือสหรัฐ อีก1ลำมีกองเรือพิฆาตที่5 2ลำ แล้วก็จะมีจากหน่วยยามชายฝั่งสหรัฐ1ลำถัดไปก็คือบริเวณใต้ช่องแคบฮอร์มุสแล้วก็อ่าวโอมานนะคะแถวแถว ประเทศอิหร่านมีเรือประจำการ7ลำ โดย3ลำแรกอยู่บริเวณทางเข้าออกช่องแคบฮอร์มุสแถวนี้ เขาเรียกว่าเป็น choke point หรือว่าช่องแคบทางยุทธศาสตร์สำคัญมากนะคะสำคัญมาก คือถ้าเกิดอะไรขึ้นกับแถวเนี้ย น้ำมัน ที่เราใช้กันอยู่เนี่ยมันจะ ขนส่งไม่ได้นะคะ 3 ลำแรกนี้เป็นเรือจากกองเรือ USS Theodore Roosevelt นะคะเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินที่อยู่ที่นี่มาหลายเดือนแล้ว ส่วนอีก 4 ลำอยู่ในอ่าวโอมานแล้วก็ทะเลอาหรับนะคะเป็นเรือจากกองเรือพิฆาตที่ 5 จำนวน 2 ลำและกองเรือ AOR 2 ลำนะคะ การที่สหรัฐต้องขนยุทโธปกรณ์มาเต็มพิกัด มี 2 เป้าหมาย เป้าหมายแรกคือเพื่อปกป้องอิสราเอลในฐานะพันธมิตร อันที่2คือเพื่อเอาไว้ป้องปรามหรือว่า deter อิหร่านไม่ให้กระโดดเข้ามาร่วมวง ถามว่าสหรัฐ ป้องปรามอิหร่านได้ไหม คำตอบก็คงได้ แต่คนถามต่อไปว่า แล้วในวันที่มีพลเรือน เสียชีวิตจำนวนมากในเลบานอนจากการถูกโจมตีเนี่ย สหรัฐทำอะไรได้หรือไม่ เพราะว่าสหรัฐ ถือไพ่เหนือกว่าคือมีเหมือนกับมีอำนาจต่อรองมีเขาเรียกเป็นleverage นะคะ ก็คืออิสราเอลเนี่ยต้องพึ่งอาวุธยุทโธปกรณ์จากสหรัฐแต่ละปีสหรัฐให้เงิน ด้านความมั่นคงกับอิสราเอลเนี่ยประมาณ3ล้านดอลลาร์ 3,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐซึ่งเยอะมาก แล้วในวันที่ ประชาคมโลกกำลังกังวลว่าสิ่งที่อิสราเอลทำเนี่ยมันอาจจะนำไปสู่สงครามเต็มรูปแบบสงครามใหญ่ในภูมิภาคเนี่ย สหรัฐน่าจะเป็นคนที่ห้ามอิสราเอล ได้ถามว่าสหรัฐจะทำหรือไม่ เมื่อสักครู่มีการวิเคราะห์ออกมาจาก DW นะคะซึ่งเป็นสำนักข่าวของเยอรมนีระบุว่า อิสราเอลไม่ฟังสหรัฐแล้ว ต่อให้ไบเดนพูดเนี่ย ห้ามเนี่ยอิสราเอล ก็ฟังแต่ไม่ทำตาม นะนี่คือสิ่งที่เราเห็นมาตลอดในช่วง 4-5 เดือนที่ผ่านมา ไบเดนบอกว่าอย่าบุกราฟา อิสราเอลก็บุก ไบเดนบอกว่า ให้ขึ้นโต๊ะเจรจาแล้วทำถอนกำลังทหารออกมาอิสราเอลบอกว่าไม่ถอนนะคะเพราะฉะนั้นเราเห็นท่าทีแบบนี้เพราะว่าอิสราเอลรู้ว่ายังไงสหรัฐ ก็อยู่ข้างๆอิสราเอลแล้วที่สำคัญตอนนี้เนี่ยใกล้เลือกตั้ง ประธานาธิบดีสหรัฐอีกไม่ถึง 2 เดือนก็จะเลือกตั้งแล้วและตอนนี้ โพลของกัมลาแฮร์ริสกับโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยสูสีคู่คี่กันมาก คือแทบจะเท่ากันเลย ทำให้นักวิเคราะห์จาก DW เขาบอกว่าไบเดนไม่กล้าเสี่ยง ในการที่จะแหลมออกมามากๆนะคะเพราะว่าการแหลมออกมาเนี่ย คือความเสี่ยงในการที่จะทำให้ กัมลาแฮร์ริสเนี่ยสูญเสียคะแนนจากคนบางกลุ่มไป ก็เลยทำให้ไบเดนค่อนข้างเงียบ ใน DW นะคะนักวิเคราะห์รายนี้บอกว่าตอนนี้ ไบเดนหรือว่าสหรัฐเล่นบทที่เรียกว่า bystander ด้วยซ้ำไป bystander แปลว่าอะไร ยืนดูเฉยๆ เหมือนเวลา รถชนกันแล้วเราไปยืนดูเหตุการณ์ นะ แล้วเมื่อคืนน่ะนักข่าวไปถามไบเดนว่า มี วิทยาศาสตร์อะไรบ้างที่จะป้องกันไม่ให้สงครามลุกลามขยายวงเป็นสงครามใหญ่นะ สิ่งที่ประธานาธิบดีโจไบเดนได้บอกนะบอกว่า กำลังพยายามทำทุกทางเพื่อลดระดับความตึงเครียดเดี๋ยวฟังเสียงผู้นำสหรัฐดูค่ะ
I've been briefed on the latest developments in Israel and Lebanon. My team is in constant contact with their counterparts, and we're working to de-escalate in a way that allows people to return to their homes safely.
อีกคนหนึ่งหรือว่าอีกฝ่ายหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งอีกประเทศหนึ่งซึ่งกำลังถูกจับตาคืออิหร่านเพราะว่าเราพูดมาตลอดว่าเฮชบัลเลาะห์ เป็น proxy ของอิหร่านนะอิหร่านให้การสนับสนุนเฮชบัลเลาะห์ ฮามาสกับเฮชบัลเลาะห์เป็นพันธมิตรกันฮูตีด้วยอะไรเนี่ยฮะเพราะฉะนั้นเมื่อเฮชบัลเลาะห์ถูกกระหน่ำโจมตีอย่างหนักอิหร่านจะช่วยหรือไม่ ตอนนี้อิหร่านก็เงียบ นะฮะ ปรากฏว่า ประธานาธิบดีอิหร่านซึ่งขณะนี้อยู่ที่สหรัฐอยู่ที่มหานครนิวยอร์กไปประชุมสมัชชาใหญ่ UN หรือว่า UNGA ได้พูด เรื่อง สงครามระหว่างเฮชบัลเลาะห์กับอิสราเอลระหว่างประชุมนอกรอบของสมัชชาสหประชาชาติระบุนะคะว่า อิหร่านไม่เคยแสวงหาการสู้รบกับอิสราเอล และไม่ต้องการเป็นต้นเหตุของสงครามภูมิภาค แปลว่าอะไรแปลว่าเราจะยังไม่เห็นการ ตอบโต้ จากอิหร่านต่ออิสราเอลเพื่อช่วยเฮชบัลเลาะห์ในขณะนี้ เท่ากับว่าตอนนี้เฮชบัลเลาะห์ ถูก ทิ้ง นะคะถูกทิ้ง จับตาดูนะคะว่าสถานการณ์จะพัฒนาไปอย่างไรต่อเพราะว่า นัสรัลเลาะห์เองตอนนี้ก็ต้องบอกว่าเสียขุนศึกนายพลไปเยอะนะคะแล้วก็ อีกอันหนึ่งที่สำคัญเนี่ยเขาบอกว่าอันนี้เป็นความ ลึกล้ำของอิสราเอลในเรื่องการทำสงครามมากเพราะว่าก่อนโจมตีเนี่ย มีการเล่นสงครามจิตวิทยาก็คือระเบิดเพจเจอร์กับระเบิดวอกกี้ทอกกี้นะ ลองจินตนาการดูว่า อยู่ๆเพจเจอร์ที่เราใช้เป็นเครื่องมือในการสื่อสารหลักมันดังบีบพร้อมกันเป็นพันเครื่องแล้วระเบิด มันส่งผลต่อ จิตวิทยาขนาดไหนเขาบอกว่าไอ้ระเบิดเพจเจอร์ที่อิสราเอลงัดออกมาเล่นก่อนโจมตีทางอากาศเนี่ยมันส่งผล เยอะมาก ต่อ ขวัญกำลังใจของเฮชบัลเลาะห์ เพราะว่าไม่รู้ว่า มันมีอะไรอีกที่จะ ทำได้นะฮะแล้วอิสราเอลก็ออกมาบอกว่านี่เป็นแค่เริ่มต้นเรามีอีกหลายเครื่องมือที่จะทำแบบนี้ เพราะฉะนั้น เกิดอาการ ไม่แน่ใจแล้วก็ ขวัญหนีดีฝ่อ นะคะ แล้วในเวลาเดียวกัน อิสราเอลก็ใช้วิธีการเด็ดปีก กำจัดขุนพลทีละคนทีละคน แล้วก็ซ้ำด้วยการโจมตีทางอากาศ เจอ3เด้งเนี่ย วันนี้ ต้องบอกว่าเฮชบัลเลาะห์เนี่ยอยู่ในสภาพที่ โต้กลับอิสราเอล ค่อนข้างยากนะคะค่อนข้างยากถ้าดูจากสถานการณ์ในวันนี้เพราะฉะนั้น ต้องรออีกสักพักหนึ่งนะอีกสักพักหนึ่งเพราะว่าอิสราเอลยังบอกว่าปฏิบัติการโจมตีทางอากาศยังไม่เสร็จ ยังทำต่อแล้วขณะนี้กำลังไปที่เบรุต วันสองวันนี้เราจะเห็นเฮชบัลเลาะห์ ลุกขึ้นมาสู้หรือเปล่านะคะ แล้วถ้าเกิดไม่เนี่ย หมากต่อไปของอิสราเอลจะทำอย่างไร เพื่อที่จะ ให้มีหลักประกันว่าเฮชบัลเลาะห์จะไม่มีพิษสงในการ กลับมาโจมตีอิสราเอลอีกเพราะว่าเป้าหมายสูงสุดของอิสราเอลก็คือให้พื้นที่ทางตอนเหนือปลอดภัยและพาคนกลับบ้านนะคะ